แพรวพราว หลั่งน้ำตา ดีใจตั้งท้องลูกคนแรกแล้วค่ะ เป็นนักร้องขวัญใจชาวอีสานเลยก็ว่าได้สำหรับสาวแพรวพราวแสงทอง หมอลำซิ่งสาวชื่อดัง ซึ่งเธอได้เพิ่งหมายมั่นกับบิ๊กบ่าวอุดรพาเพลิน นักร้องเน็ตไอดอลเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทั้งคู่นั้นรู้จักกันมานานกว่า 2 ปี ตกลงคบหาดูใจเป็นแฟนกันได้ 1 ปีแล้ว ก่อนที่จะเปิดตัวก่อนรับมั่นไม่นาน เพราะอยากศึกษากันให้มั่นใจว่าจะไปกันรอดหรือไม่ค่ะ เนื่องจากเธอนั้นมีอายุมากกว่าฝ่ายชายถึง 12 ปี ซึ่งทั้งคู่นั้นตั้งใจจะมีลูกก่อนวันแต่งงานแล้วก็จะมีพิธีแต่งงานตามมาทีหลังค่ะ เธอบอกว่าอยากได้ผู้ชายและอยากมีทายาทด้วยกัน 3 คน ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ เพราะว่าแพรวพราวได้ตั้งครรภ์ลูกน้อยถึง 4 เดือนแล้วค่ะ โดยเธอนั้นโพสต์ภาพ เป็นภาพแห่งความสุขที่คู่กับการตรวจครรภ์พร้อมแคปชั่น หนูมาแล้วของขวัญที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต และครอบครัว และมีการเซอร์ไพรส์สามีจนทำตัวไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะ